สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพอจะเข้าใจถึง อาการเบื้องต้น ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้หมูเราเกิดอาการเครียดนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่คุณหมอได้เข้ามาดูแลหมูเราฝั่ง 48 อะเพื่อนๆ วันนี้เนาะช่วงบ่าย ก็ได้คุยรายละเอียดกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงหรือว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ วันนี้ช่วงเช้าผมแจ้งคุณหมอไปเกี่ยวกับ หมูเพศเมียเพื่อนๆว่าไม่ยอมกินอาหารนะครับ ก็ เนื่องด้วยช่วงเช้าที่ผมเข้ามาในฟาร์มเนาะผมก็ ไล่เดินดูหมูแล้วก็ เปิดน้ำหยด แล้วก็ดูอาหารไปด้วย ก็ปรากฏว่า ได้สังเกตถึงความผิดปกติของหมูเพศเมียเพื่อนๆ เขาไม่กินอาหารนะครับ อาหารไม่ยุบเลย อาหารยังอยู่ที่ ปลายท่อที่ปั่นอาหารอยู่เลยเพื่อนๆ เช้ามาเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ได้มั้ง นะครับ ก็คอกนี้แหละ คอกนี้แล้วก็ คอกสัตว์ไปอีก2คอก นะครับ อาหารไม่ยุบเลย แล้วตอนนี้ผมก็สังเกตดู หลังจากที่ทำความสะอาดพื้นคอกอ่ะ ผมก็เห็นพวกถ่ายเขาจะ ออกเป็นเหลวๆน้ำๆไง ผมก็เลยไลน์ไปคุยกับคุณหมอ ก็ช่วงบ่ายคุณหมอก็ได้เข้ามาดูเนาะ ก็ได้คุยรายละเอียดกัน แต่ว่าวันนี้เราจะ มาดูกันเรื่องเกี่ยวกับหมูเกิดอาการเครียดนะครับเพื่อนๆ หมูที่เครียดนี่เกิด ได้จาก สาเหตุใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆที่คุณหมอบอก ก็มีด้วยกัน หนึ่งก็คือเรื่อง อุณหภูมิภายในเล้าเพื่อนๆ ร้อนหรือเปล่า นะครับ อุณหภูมิที่เราตั้งเหมาะสมกับช่วงอายุหมูหรือเปล่าครับ นะครับว่า มันจะต้องอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการดูแลถึงอุณหภูมิภายในเล้าก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพื่อนๆ เป็นอันดับที่1นะครับ อันนั้นคือเรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2ที่ เขาจะ มีอาการเครียดแล้วก็ถึงกัดกันเนาะ ก็จะเกิดจาก อาหารขาด อันนี้คือเรื่องที่2เกิดจาก อาหารไม่พอกินนะครับเพื่อนๆ ก็เลยแย่งกันกินแล้วก็ เครียด นะครับ แล้วก็กัดกัน แล้วส่วนที่3ก็คือเรื่องของพวก อุจจาระที่เขาถ่ายกัน ตามบนพื้นนะเพื่อนๆ ก็คุณหมอก็บอกว่า ถ้ามีปริมาณอุจจาระมากเกินไปอ่ะเพื่อนๆก็เป็นส่วนที่จะทำให้หมูเครียดได้ นะครับ อันนี้ก็รายละเอียดลึกๆก็ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ อุจจาระที่ เยอะเกินไปตามบนพื้นนะเพื่อนๆก็ สามารถที่จะทำให้หมูเราเครียดได้เนาะ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มา นำเสนอให้เพื่อนๆได้ เก็บเอาไป ปรับปรุงหรือว่าประยุกต์ใช้ในฟาร์มของเพื่อนๆดูเนาะว่า มีอะไรบ้างที่ต้องดูแลนะครับ เพื่อจะไม่ให้หมูเราเครียดแล้วก็กัดกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ในส่วนของ การแยกคอกมาใหม่เนาะ หรือว่า คอกอื่นมารวมกันเนาะเขาก็จะกัดกันได้ แต่ว่า ถ้าเป็นหมูช่วงปกติ แล้วเขากัดกันน่ะ ก็จะเป็นไปได้ ตาม3สาเหตุที่ผมนำเสนอเพื่อนๆไปเนาะ ก็เลยเอาเรื่องนี้มานำเสนอให้เพื่อนๆเก็บเอาไป พิจารณาในทางปฏิบัติเพื่อ ประโยชน์ของฟาร์มเรานะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแล หรือว่ารักษาพยาบาล หรือว่าอุปกรณ์ในการเลี้ยงดู นะครับเพื่อนๆก็สามารถจะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ